รีวิวการยิงช็อกเวฟครั้งแรกเป็นยังไง จะเล่าให้ฟังค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนหนึ่งของการยิงช็อกเวฟค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยผ้าที่ห่มอยู่คืออุ่นนะคะ และด้านหลังเนี่ยก็จะมีอะไรก็ไม่รู้แต่แบบอุ่นๆ รู้สึกสบายมาก จากนั้นก็จะมีนักกายภาพบำบัดค่ะ มายืดเส้นให้เราแบบนี้ดูจากหน้า คือสบายมากทุกคน ฟินมากเน้นไปที่คอบ่าไหล่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยค่ะทุกคน คืออยากหลับแล้วแหละ แต่กลับมาได้เพราะว่าต้องถ่ายคอนเทนต์ <laughs> อันนี้เป็นเครื่องอัลตราซาวน์นะคะ ตอนนี้มันจะมีความอุ่นๆ จืดๆ หนักๆ แล้วเขาก็ทาเจลเย็นไว้นะอ่ะเป็นตรงนี้จะเป็นการคลายกล้ามเนื้อค่ะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดมาที่กล้ามเนื้อของเราที่มันแบบ แข็งจากออฟฟิศซินโดรม มันก็ต้องการเลือดมาหล่อเลี้ยงมากขึ้นนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยหดมานาน ฐานนักกายภาพมา step นี้คือการนวดเส้นคอค่ะ คือฟินมาก จะหลับแล้วเหมือนกันทุกคนคือโคตรดีใครปวดหัวจากการปวดบ่าแบบอันนี้ step นี้คือดีมากๆ ชอบมากนะกายภาพกดจุดดีมาก และอันนี้ก็คือการยิงช็อกเวฟแบบโฟกัสนะคะ เอาเจลลงเรียบร้อยและนี่ก็คืออุปกรณ์ทุกคนค่ะต้องบอกแบบนี้ว่ามันจืดแบบพุ่งปู๊ดลงไปที่จุดที่เราแบบปวดเมื่อยเลย แล้วมันก็จะเสียวร้าวไปเลยนะคะ ว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันมีอาการแบบหดเกร็งอยู่ที่กล้ามเนื้อตรงไหน มันก็จะยิงเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการคลาย
สะบักหรือว่าตรงบ่า
ที่มันจี๊ดจี๊ดเยอะสุดอะตรงที่วางเครื่องทีแรกอะ
มันก็จี๊ดไปหน้าอกเยอะใช่ไหม
จี๊ดหน้าอกจี๊ดมากสะบักเลยนะคะ